ไม่ใช่เตือนว่าพี่บ่าวมันชื่อไร
พ่อพี่บ่าวติดรางนะครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงพลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวชื่อไรครับผม
ชื่อขวัญเมืองครับ
ไม่ใช่เตือนรถน้องบ่าวมันชื่อไร
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะเตือนนะ
เนี่ยกล้องปรีดปรีดไว้จำได้นานกูกัน
อยากปรารภมีความตามทวนที่ อยากชวนพี่สองนายได้พาใกล้จากธานี ตามคำสั่งพระบุรี โอกาสนี้เราต้องพา สวัสดีครับพี่ วันนี้ที่ผมมาแล้วก็อยากจะชวนพี่สองคนเดินทางออกไปพร้อมกัน
ในเรื่องนี้น้องก้อยครับ
กว่าใจง่าจำได้
กว่าใจไม่ใจปนี้ กว่าใจคิดระดาตรงไม่ใจเด้อ
มัน คือแกไม่ส่งเครื่อง แกไม่เปล่า ไม่ใช่ลูกตน กว่าใจกฤษดามาติดเรากระหม่อมมีประกาศใช้รับสั่งใดไม่ทราบพี่เท่งพี่หนุ่ยเราอยู่กันฉันพี่ฉันน้อง วันนี้จะชวนพี่ทั้งสองเดินทางออกจากราชนครออกจาก มหาราชวังแห่งนี้
ไปไหนไม่ทราบ
ไปสืบดูว่าประชาชนก็อยู่ลำบากกันแค่ไหน ไปกวาดล้างแหล่งอบายมุข ของผิดกฎหมายทุกอย่างที่มันไม่สมควร สิ่งมอมเมาหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ไปกันวันนี้พี่จะชวนพี่ทั้งสองเดินทาง แต่การไปในครั้งนี้1 ปีแล้วจะกลับมาผมจะต้องขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพ่อเพราะเสด็จพ่อก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้การงานเต็มทีแล้วอ๋อการไปในครั้งนี้พี่หนูนุ้ยและพี่เท่งห้ามเรียกผมว่าฟ้าชายกฤษดาให้เรียกน้องกฤษดาเฉยๆเข้าใจไหม
เข้าใจกับฟ้าชาย
อย่าเรียกฟ้าชายอย่าเรียกน้องกฤษรู้หรือยัง
รู้แล้วกับฟ้าชายไอ้ร้อยกู
เข้าใจไหมพี่เท่งเรียกน้องกฤษ
ครับน้องกฤษ
ดีแล้ว เพราะงั้นเดินทางกันวันนี้เลย
ครับเดินทางกันเดียวใจ
ใช่ ไปกันวันนี้
ครับ ต่อไปเท่งอย่ากลัวนู่นตรงอย่ากลัวกินทีละนิด
กินทีละนิด โยรวยร้อย อรดยาที่ควันก่อนเกตน้ำว่ามึงเลย
อย่ามัวกับกินนะ กินกี่คำนะ
มัวแก่ไต ไปเลยพี่นุ้ยพี่เท่ง
น้องไปเลยกับ
ใช่ผมนำหน้าไปก่อนอย่าช้าเร็วหน่อย
ครับ ไปดึงไป
เดี๋ยวเธอแยกย้ายไปบ้านก่อน
ซอย
กูไม่ต้องไปหาลูกหาเมียก่อน มึงไม่ปล่อยกรานกูไม่จะไปเลยทีเมีย
เมียด่าตายอุ้งเรากู
อ่านไปบ้านมึงว่ากูยืมปลามึงก่อนนะม่อนเม็ดไปเอาบ้านกูไปมา
ไปจริง
แม่เอ้ยเกิดมาเป็นคนหญิงแล้วมันลำบากแม่เอ้ยแม่ไม่มีได้ยึดได้ย้อนวันวันหนึ่งทำแต่งานนี้ตายโหงแล้วกู ไม่มีได้ปักพ่อนแม่เอ้ยพ่อมีตายแล้วทำแต่งานไม่มีได้โยบ้านโยจองพ่อมีตายโหงแล้วเกิดมาเป็นคนหญิงมันไม่ดีได้ ได้พวกคนก็ไม่เข้าใจแม่เอ้ยได้พวกบ้าบ้ามันได้มาดีว่าได้พวก โยกันกี่ปีกี่จำมันจะไม่เคยรู้จักกับลูกแม่ยกเลือกขาเจ๊ขาเจ๊แม่ไม่เคยโทษใจได้ รำคาญแม่เอ้ย เล่นไปก็จัดเปรต เต็มน้อยอยู่ที่เพื่อนบางเพไม่มีได้แกงคนเดียวกู ชีวิตลำบากเหมือนแกงมดแกงกับแกงล้มตุกที่ รำคาญแม่เอ้ยโลกแหลนมันไปมดมันจะมารู้จักที่อยู่บ้านเลยนะ ก็อีกกี่ป่านทางเรือนมันจะมารู้จักอีกวัด น้ำเน็ตไม่เคยใส่ในตู้เย็นไม่รู้เหลืองอะไรเลยได้ลูกได้พวกไม่มีความหมาย แม่นี่กูแซงแซงแพ้แกงูระเบิดเรือนแล้วตอนเด็กใจ กูวันไหนอารมณ์ดีได้แล้วเวลากูไม่แพ้ ไอ้ตัง ไอ้ตังมาที่ไหนเร็วๆ เดี๋ยวนะนักหน้าไม่รู้เรื่องมาเล่นแต่เกมมานี่มา แม่เอ้ยมานี่ มานี่ไอ้ตัง อยู่บ้านเพื่อไม่แล ใช่ไหมกวาดบ้านกวาดได้จะมั้งอ่ะ หน้าโทรทัศน์ที่เล่นกันผ่านพิงไม่ใหญ่มันรู้เรื่อง รำคาญแม่เอ้ยอย่างกูแพ้แกงเล็กๆกูตีตายเพราะได้ลูกพวกเล็กๆไปตักน้ำให้แม่ขั้นไป ไป
กี่กัน
ไปตักน้ำให้แม่ขั้น
กี่กัน
ไปเปรตนี่
ไปใจไปเนาะ ไปใจ